คำเตือน เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับแจ็คบอลในช่วง สอง ตัวชัวร์หน้าช่องไปกับแจ็คบอลทูเดย์ครับสำหรับวันนี้นะครับในวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับต้องบอกว่าโปรแกรมฟุตบอลเนี่ยอัดแน่นมากๆครับเพราะว่าฟุตบอลสโมสรนะครับได้ลงทำการกลับมาเตะกันอีกครั้งครับไม่ว่าจะเป็นสโมสรยุโรปหรือสโมสรเอเชียครับวันนี้นะครับจะมีทั้งเจลีกไชน่าลีกเคลีกและรอบดึกนะครับก็ยังมีพรีเมียร์ลีกอังกฤษลาลิกาสเปนบุนเดสลีกาเยอรมัน ลีกเอิงฝรั่งเศสและช่วงเช้ายังมีอเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาให้เราได้เลือกเชียร์ให้เราติดตามครับเดี๋ยววันนี้จัดสองตัวชัวร์หน้าช่องกันเช่นเคยครับก่อนอื่นเลยนะครับใครที่อยากได้แนวทางดีๆเพิ่มเติมมากกว่าสองทีมหน้าช่องครับก็สามารถกดได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลทูเดย์ครับหรืออีกหนึ่งช่องทาง แอดไลน์ แอท เอฟ ที หนึ่งเก้า ครับก่อนที่จะไปรับฟังสองตัวชัวร์หน้าช่องนะครับอยากให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางของบอลทูเดย์กันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเริ่มที่คู่แรกนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างฟูแล่มพบกับปืนใหญ่อาร์เซนอลครับเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มครับต้องบอกว่าผลงานนะครับช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยทำได้ดีมากครับแต่สองนัดที่ผ่านมานะครับฟูแล่มนะครับเริ่มเป๋ไปแล้วครับแพ้สองนัดติดต่อกันสี่นัดล่าสุดนะครับก็คือแพ้ไปสองเกมคือสองเกมล่าสุดเลยครับส่วนอาร์เซนอลนะครับต้องบอกว่าสี่เกมนัดล่าสุดครับที่ผ่านมานะครับสามารถเก็บชนะได้ทุกนัดนะครับและทุกนัดนะครับที่ชนะนะครับชนะนัดละสองประตูทุกนัดเลยนะครับสี่นัดที่ผ่านมาทำให้เห็นได้ว่าเกมรุกของอาร์เซนอลเนี่ยดุดันแค่ไหนครับเกมรับต้องบอกว่าเสียประตูยากมากๆครับสี่นัดนะครับเสียไปเพียงแค่ประตูเดียวทำได้ถึงแปดประตูครับและวันนี้ครับเงื่อนไขนะครับเปิดมาที่หนึ่งประตูต้องชนะสองประตูถึงจะได้ชูกำปั้นถ้าชนะหนึ่งก็จะเจ้าไปครับถ้าเทียบกับสถิติ head to head แล้วนะครับต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆถึงแม้ว่าในฤดูกาลที่แล้วนะครับอาร์เซนอลจะไม่สามารถเอาชนะฟูแล่มในบ้านได้แต่ฤดูกาลนี้ครับต้องบอกว่าขุมกำลังของอาร์เซนอลนะครับเพียบพร้อมมากกว่าฤดูกาลที่แล้วมากๆครับไม่ว่าจะเป็นตัวจริงตัวสำรองครับสามารถ rotation สามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับในเวลาเกมตื้อๆตันๆสามารถส่งเล่นสำรองเข้ามาเปลี่ยนเกมได้ผมเชื่อว่าฤดูกาลนี้นะครับจะเป็นฤดูกาลที่ดีของอาร์เซนอลและวันนี้เจอกับฟูแล่มที่ฟอร์มเป๋มาสองนัดติดต่อกันแล้วเป็นโอกาสที่อาร์เซนอลครับจะสามารถบุกไปชนะฟูแล่มได้อย่างน้อยหนึ่งประตูครับลุ้นประตูที่สองไปกับอาร์เซนอลกันได้เลยครับส่วนคู่ที่สองนะครับเป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับเป็นคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกพบกับดอร์ทมุนด์ บาเยิร์นมิวนิกครับต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ฟอร์มเนี่ยดุดันเหลือเกินครับสี่นัดหลังสุดครับสามารถเก็บชนะได้หมดและทำประตูได้เป็นกอบเป็นกำครับส่วนบูรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยก็ต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มทำผลงานได้ดีเหมือนกันครับสี่นัดหลังสุดนะครับก็สามารถเก็บชนะไปถึงสามนัดเสมอไปเพียงนัดเดียวยังไม่แพ้ใครทั้งสองทีมครับและวันนี้นะครับเงื่อนไขของบาเยิร์นผมบอกว่าเปิดหนักเหลือเกินครับบาเยิร์นมิวนิกครับต้องชนะดอร์ทมุนด์ถึงสามประตู ถ้าชนะ สอง ประตูนะครับจะได้เพียงแค่หูเดียวนะครับเปิดมาแบบนี้ผมว่าเปิดแรงเกินไปนะครับเพราะว่าดอร์ทมุนด์นะครับก็ไม่ใช่ฟอร์มที่คิ้วลึกขี้เหร่อะไรครับและตอนนี้อยู่อันดับ สอง ครับถ้าวันนี้นะครับสามารถมาบุกยันเสมอกับบาเยิร์นมิวนิคครับจะทำให้ลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาอย่างสนุกครับแต่ผมเชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิคครับวันนี้นะครับมีโอกาสชนะดอร์ทมุนด์ได้แต่จะใช้ชนะไม่เกิน สองถึงสาม ประตูครับผมบอกว่าบาเยิร์นมิวนิคครับจะเฉือนดอร์ทมุนด์เท่านั้นครับวันนี้ขอเลือกเชียร์ไปที่เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับสองตัวชัวร์หน้าช่องนะครับขอเลือกเชียร์ไปที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลและเสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะสร้างความประทับใจให้กับ เอฟ ซี แจ็คบอลเดย์กันแน่นอนครับสำหรับใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่า สอง ตัวชัวร์หน้าช่องที่วิเคราะห์เข้าไปนะครับก็สามารถเข้าไปขอรับแนวทางเพิ่มเติมพร้อมบทวิเคราะห์ได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ของบอลเดย์หรืออีกหนึ่งช่องทางแอปไลน์ แอท เอฟ ที หนึ่งเก้า ให้ทุกระบบจบที่แจ็คบาบอลบอลทูเดย์ไลฟ์